ถ่ายไว้ดูเล่นๆครับ ต้นตาลสวย ข้าวได้น้ำก็ สบายสบายเบิดเบิดช่วงนี้ เพิ่งเลี้ยงต้นใหม่ๆครับ ยังเบิดเบิดอยู่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ คันนาได้ฝนมันก็จะมีหญ้ายาวขึ้น ตอนแรงๆก็ไม่มีหญ้า อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับ มีฟางเยอะครับเราปั่นก็จะเป็นก้อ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 น แต่ก็ ดี คิดว่าเราได้ปุ๋ยนะครับ ก็ไฟตำไป ไฟเผาไปส่วนหนึ่งแล้ว เหลืออลากอลายก็คิดว่าเป็นปุ๋ย ฟางก็ทำให้ ข้าวลอยไม่งอก ถ้าเป็นฟางข้าวนาปังนี่ก็จะ เป็นฟางใหม่ๆยังไม่ย่อยสลายอันนี้ ปีต่อปีครับฟางข้าวนาปี เปื่อยย่อยสลายไปบ้างแล้ว วัวควายย่ำกินหมด ก็ มีนิดหน่อย ปัญหามีนิดหน่อย มีไว้บ่นนิดหน่อย ปัญหามีไว้บ่นนิดหน่อย ข้าวยาวพอสูบน้ำใส่ได้แล้วนะ เราจะเอาน้ำทางเกวียนมาเข้า อาทิตย์หน้า หลังจากหว่านเสร็จทุกแปลงแล้วก็ สูบมาตั้ง ดึงน้ำขึ้นเลย ดีกว่าปล่อยทิ้ง เนี่ยน้ำทางเกวียนนะครับ เรากั้นตรงนี้หน่อยหนึ่ง สูบได้ครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งลงหนอง จังหวะนี้เรา ช่วงชิงก่อน สูบใส่สองบิ่งเนี่ย เอาให้เต็มเลยแล้วก็ถ่ายไปโน่น แล้วก็เร่งปุ๋ย เอาให้เพียงหัวเข่าเลยข้าว เอาให้งามเลย